ลานแล้วกองแล้ว
คล้องแล้ว
กองแล้ว กองหิน
อ๋อคล้องหินคล้องต้นไม้นะครับอยู่ข้างใต้นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะต้องเจอเนาะ
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้เลยว่าหว่านลงไปตรงไหนเจออะไรบ้างนะครับอาจจะเจอแบบกิ่งไม้หินอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไหนบอกหินน่ะโอ้โห
ไม่มันคล้อง
คุณผู้ชมเท่าแขนน่ะใหญ่มากเลยนะครับนี่ กุ้งก้ามกราม
ใช่ครับ ตอนนี้ได้กุ้งแล้วนะเดี๋ยวจะเอาลงตัวนู้น
เฮ้ย
สำรองมาแล้ว
มืออาชีพ
300 กว่าบาทตอนนี้
เหรอประมาณกี่ขีดได้ครับ
ประมาณ3 ขีดถึง4 ขีด
อ๋อ
วันละ2 ตัวก็อยู่ได้แล้ว
นี่ <laughs> มาแล้วนะครับกุ้งก้ามกรามนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากนะ 3-4 ขีดได้นะครับตัวเกือบเท่าแขนเลยนะฮะ นี่อยู่ที่อำเภอปากพยูนนะครับทะเลสาบสงขลาของเราสมบูรณ์มากนี่กล้ามเขานะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่มากเลยนะฮะสุดยอดเลยใหญ่มากบัง เยี่ยมเลยนะ
Amarin Tiwi.